สวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาที่นี่เลยนะคะ ที่นี่ก็เป็นบ้านสวนโคกหนองนา พาทุกท่านมาด้านบนบ้านสวนโคกหนองนากันค่ะ ขึ้นมาด้านบน ด้านบนจะเป็นห้องรับแขก นี่เลยนะคะ เป็นแต่ล็อกไว้ จะมีด้านข้างที่เป็นระเบียงนะคะ ตอนนี้ฝนตกรินๆเรามาชมกันเลยค่ะ บรรยากาศฝนตกรินๆที่บ้านสวนโคกหนองนา อากาศเย็นๆเลยนะคะ พาทุกท่านมาชม ธรรมชาติสวยงามต้องยกให้ที่นี่เลยนะคะ ท่ามกลางฝนตก วันนี้พาทุกท่านมาที่บ้านสวนโคกหนองนากัน ติ๊กพาทุกท่านเดินมาชม บรรยากาศที่นี่เลยนะคะ เรามาดูต้นไม้กัน นี่เป็นต้นกล้าไม้ยูคา มาฝั่งนี้กันเลยค่ะ นี่เป็นต้นฟิกซ์หรือมะเดื่อฝรั่ง ที่นำมาจากประเทศอังกฤษนะคะ ต้นของเขาเริ่มโตแล้วค่ะ มะเดื่อฝรั่ง ลูกหวานอร่อยเลยนะคะ มาดูว่าเขาจะโตขึ้น แล้วก็จะออกลูกให้เราได้กินช่วงไหน เรามาชมกันเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นต้นขนุนนะคะ โตเร็วมากเลย สูงท่วมหัวเลยค่ะ นี่ก็เป็นต้นหม่อน ลูกหมดแล้วค่ะช่วงนี้ สองข้างทาง นี่เลยนะคะ สองฝั่งทางเดิน ต้นมะม่วง ฤดูกาลนี้ลูกหมดแล้วค่ะ ลูกหมดแล้วมะม่วง อุ้ยดอกหญ้าสวยมากค่ะ พาทุกท่านมาเดินชมสวนกันค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีหญ้าที่งอกเขียวชอุ่มเลยค่ะ ไปฝั่งนู้นนะคะ ท้องทุ่งนาข้าวเริ่มเขียวแล้วค่ะ ข้าวงอกเขียวงามเลยค่ะ กล้วยเครือนี้เริ่มแก่แล้ว มีหญ้า หญ้าหวานอิสราเอล ปลูกไว้ให้วัวนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น สระน้ำ ก็มาตรงใต้ถุนบ้านกันค่ะ นี่เลย เดินมาเหนื่อยๆก็นี่เลยค่ะสระว่ายน้ำ น้ำจะดูยังไม่ใสต้องปล่อยทิ้ง แล้วก็ปล่อยน้ำใหม่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่บ้านสวนโคกหนองนาค่ะ ช่วงนี้ นี่เลยผลไม้ที่มี ได้กินตลอดเลยนะคะ กล้วยงามๆกำลังสุก หวานๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ